สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หอบรรจุตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกนะครับขณะนี้นะครับพี่กอบชัยนะครับเขาก็กำลังติดป้ายรายชื่อผู้ถวายพระไตรปิฎกใช่ไหมครับพี่กอบชัย
ใช่ครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวป้ายทำจากงานอลูมิเนียมนะครับ สีทอง
อันนี้เป็นป้ายอลูมิเนียมเป็นคือเป็นป้ายโลหะ
ใช่ครับ ครับ
อลูมิเนียมสีทอง
ครับ
อันนี้คือพี่ลูกค้าเขาสั่งทำข้อความเท่านี้เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คืออันนี้นะครับเขาก็จะเขียนเอาไว้นะครับก็คือสร้างพระไตรปิฎกถวายเป็นพุทธบูชานะครับแล้วก็โดยชื่อพี่ลูกค้าเขาอะนะครับผม
ครับ
อันนี้ป้ายราคาเท่าไหร่ครับพี่กอบชัย
อ่า ป้ายราคา เจ็ดร้อย บาทครับ
ป้ายราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ส่วนตู้หลังนี้นะครับเป็นตู้พระไตรปิฎกไม้สักทรงตรงด้านข้างผนึกเป็นไม้สักนะครับปกติเนี่ยด้านข้างเนี่ยครับถ้าเกิดเป็นเป็นตู้พระไตรปิฎกทั่วไปนะครับด้านข้างเนี่ยจะเป็นกระจกเนาะ
ใช
อันนี้คือ่เขาปิดผนึกเป็นไม้สักแล้วก็ลงรักปิดทองสวยงามมากหลังนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นตู้ใหม่ล่าสุดสำหรับปี สองพันยี่สิบ นี้เลย
ใช่ครับ
นะครับราคาไม่แพงเลยความสูงของตู้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรหกสิบเซน
ครับ เมตรหกสิบเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวคนก็จะประมาณนี้ครับ
เนี่ยนะครับ นี่คือความสูงเมตรหกสิบนะครับหน้ากว้างประมาณแปดสิบห้าเนาะ
ครับ
แล้วก็ความลึกประมาณสามสิบห้าเซนนะครับ
สิบห้าเซนประมาณครับ
แต่ละชั้นเนี่ยครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่ชั้นนะครับ
ครับ
ตู้หลังนี้เอาไว้ใส่หนังสือพระไตรปิฎกแบบสี่สิบห้าเล่มภาษาไทย
ครับ
ก็คือแบบนี้นะครับ ก็คือหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเดี๋ยวให้พี่กอบชัยเขาช่วยถือนิดนึงนะครับ
ครับ
หนังสือชุดนี้นะครับทั้งหมดจะมีอยู่สี่สิบห้าเล่ม ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทยังไม่รวม ยังไม่รวมค่าจัดส่งอันนี้คือเฉพาะราคาหนังสือนะครับเลขเล่มจะอยู่ที่สันนะครับ
ครับ
อันนี้นะครับอันนี้คือเล่มที่สิบสามนะครับเนี่ยครับเวลาเขาจะเรียงนะครับก็คือเล่มที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จนถึงเล่มสุดท้ายก็คือเล่มที่สี่สิบห้า
ครับ
เป็นราคาของมหาจุฬาใช่ไหมพี่กอบชัย
ใช่ครับ เป็นราคามูลนิธินะครับ ราคานี้
เป็นราคามูลนิธิเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็บวกกับราคาตู้พระไตรปิฎกหลังนี้หนึ่งหมื่นสี่พัน
หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็คือหนึ่งหมื่นห้าบวกหนึ่งหมื่นสี่
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าทำป้ายก็คือเจ็ดร้อยบาท
บวกอีกเจ็ดร้อยบาทครับ
สำหรับท่านใดที่จะพิมพ์รายชื่อแทรกลงไปในหนังสือ พิมพ์หนึ่งหน้าพิมพ์สี่สี่เข้าไปเนี่ยครับปกติเขาก็จะแทรกด้านนี้เข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หนึ่งหน้าพิมพ์สี่สีดิจิตอลอย่างดี หนึ่งพัน บาท
ครับ
ทั้งชุดนะไม่ใช่เล่มเดียวเนาะ
ใช่ ทุกเล่มครับ
คือเขาจะพิมพ์แทรกให้ทุกเล่มเลยใช่ไหมครับ
ทุกเล่ม ใช่ครับ
เนี่ยครับก็อีก หนึ่งพัน บาทสำหรับท่านที่อยากจะ ทำป้ายเพิ่มเติม หรือว่าพิมพ์รายชื่อผู้ถวายเพิ่มเติมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากราคาตู้แล้วก็ราคาหนังสือเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับท่านที่จะมารับเองต้องเตรียมอะไรมาบ้างครับพี่กอบชัย
แนะนำให้เตรียมผ้าใบนะครับช่วงนี้แล้วก็เป็นเชือกนะครับถ้าเป็นรถกระบะ
ครับต้องเอารถกระบะมาเนาะ
ถ้าเป็นรถกระบะ
ใส่รถเก๋งไม่ได้ แล้วก็รถตู้ก็ลำบากมากจริงๆเนาะ
ลำบากก็ต้องมีการถอดเบาะต้องว่ากันไปตามเคสตามเคส by เคสละกัน
แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ศูนย์จัดส่งศูนย์ดำเนินการจัดส่งโดยใช้บริษัทขนส่งทั่วประเทศอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถ add ไลน์มาที่ทางศูนย์ได้นะครับที่ แอท TRILAKBOOKS นะครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดของอ่า ไลน์ แอดนะครับแล้วก็รายละเอียดของหนังตู้พระไตรปิฎกหลังนี้นะครับแล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกชุดนี้ไปด้วยเลยพร้อมๆกันนะครับใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับพี่กอบชัย
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
นะ
โอเคครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับได้คุยกับพี่กอบชัยนะครับที่ติดป้ายอลูมิเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับพอดีว่าตอนนี้นะครับผมก็ได้ตู้อีกหลังหนึ่งที่เป็นหน้าตาเหมือนกันลักษณะเหมือนกันนะครับก็คือตู้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยนะครับอันนี้คือตู้ที่ยังไม่ได้ปิดป้ายอลูมิเนียมรายชื่อผู้ถวายตู้และหนังสือพระไตรปิฎกที่ปกติเราจะติดทางด้านบนเนี้ยนะครับผม อันนี้คือตู้แบบที่ยังไม่ไม่มีคนจองเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับก็คือลักษณะ ตัวอย่างของตู้นะครับอันนี้คืองานตู้จริงนะครับแล้วก็เป็นงานไม้สักทั้งหลังนะครับที่เอาไว้สำหรับใส่หนังสือพระไตรปิฎกชุดนี้นะครับ หนังสือทั้งชุดนะครับหนังสือพระไตรปิฎกชุดนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบห้า เล่มภาษาไทยที่เป็นปกสีฟ้า หนังสือพระไตรปิฎกชุดนี้เนี่ยจะจัดพิมพ์โดยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ส่วนราคาหนังสือเนี่ยจะเป็นราคาหนังสือที่ตายตัวอยู่แล้วนะครับก็คือราคาของมหาวิทยาลัยสงฆ์เขานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตู้หลังนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับเป็นตู้ไม้สักข้างหลังด้านข้างนะครับเป็น งานไม้สักทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นงานมืองานมือตั้งแต่การขึ้นรูปตู้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ การเดินลายเส้นทอง ลายเส้นทองเนี่ยนะครับก็จะเป็นการที่ช่างช่างที่เขาชำนาญการเนี่ยครับเขาจะค่อยๆขมวดปมเส้นนะครับทีละเส้นทีละเส้นเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าแต่ละเส้นเนี่ยจะเพียงจะได้แค่เพียงแค่คล้ายๆกันเท่านั้น จะไม่ได้แบบว่าเหมือนกันเป๊ะทุกเส้นทุกลายจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาจะค่อยๆขดทีละเส้นทีละเส้นเนี่ยครับทีละวงทีละวงเพราะฉะนั้นตู้หลังนึงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานที่ใช้เวลานานมากๆนะครับหนึ่งหลังใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนกว่านะครับถึงจะเสร็จตู้หลังหนึ่งนอกจากการที่จะเดินลายเส้นแล้ว ก็ต้องทำการ ลงรักปิดทอง แล้วค่อยมาปิดกระจกสี ใช้มือเนี่ยครับค่อยๆแตะ กระจกสีนะครับติดลงไปทีละเส้นอ่ะทีละเม็ดทีละเม็ดทั้งหมดเนี่ยครับ เนี่ยครับทั้งหมดนี่เลย งานพวกนี้เนี่ยเป็นงานมือแล้วก็ที่ศูนย์ก็จำหน่ายในราคา เพียงแค่อยากจะสนับสนุนฝีมือช่างแรงงานเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับงานเนี่ยสวยงามจริงๆ แล้วก็เป็นงานไม้สักทั้งหมดเนาะ บานจับนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ไม้เป็นไม้สักแผ่นทั้งหมดที่ศูนย์ไม่ใช้ไม้อัดนะครับ จะเป็นไม้สัก แล้วถ้าเกิดว่าตู้บางหลังที่ไม่ใช่ไม้สักก็จะเป็นไม้เบญจพรรณก็คือไม้ที่ไม่ใช่ไม้สักเฉยๆก็เป็นไม้ที่สำหรับทำเฟอร์นิเจอร์ทั่วไป แต่ถ้าเกิดจะเป็นไม้อัดที่ศูนย์ไม่ใช้นะครับเนี่ยครับด้านหลังก็จะเป็น แผ่นไม้ไม้สักทั้งหมดนะครับ อันนี้คือให้ดูด้านหลังด้านด้านในนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะเก็บงานค่อนข้างโอเคเรียบร้อยเลย เพราะว่าอันนี้คือแผ่นไม้จริงๆ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นงานไม้จริงๆ มันก็จะเห็นเป็นตาไม้แบบนี้ครับ ตัวไม้เนี่ยจะสีเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็คือเป็นเพราะว่ามันเป็นงานไม้จริงๆ มันไม่ใช่งานไม้ที่ออกมาจากโรงงานหรือว่าไม้อัดนะครับ เพราะฉะนั้นสีก็จะไม่จะไม่เรียบซะทั้งหมดนะครับ ความพิเศษของทางศูนย์นะครับ อันนี้คือข้างบนเนาะ โชว์เนื้อโชว์เนื้อไม้ตาไม้ลายไม้ทั้งหมดนะครับ ความพิเศษของทางศูนย์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตู้พระไตรปิฎกที่เป็นไม้สักนะครับ ปัจจุบันทางศูนย์เนี่ยจะทำคาน ที่ปิดเนี่ยครับคานรับน้ำหนักทางด้านหลังทั้งหมดแล้ว ในราคาเท่าเดิม เพิ่มเติมคือการเพิ่มคานไม้สักทั้งหมดให้นะครับ โดยเฉพาะตู้หลังใหม่ๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงาม แล้วก็แข็งแรงทนทานมากจริงๆ ตู้หลังนี้เป็นตู้ที่ถูกออกแบบขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีนี้นะครับ เป็นช่วงปลายปีแล้วนะครับ ราคาตู้หลังนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน บวกกับราคาหนังสือพระไตรปิฎกนะครับ ราคาชุดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับท่านใดที่จะมารับก็สามารถนำรถกระบะมานะครับ แล้วก็เอาผ้าใบมาด้วยเนาะหรือถ้าเกิดจะให้ส่งนะครับ ทางศูนย์ก็สามารถดำเนินการจัดส่งได้นะครับ แต่ว่าจะต้องมีค่าจัดส่ง ทางลูกค้านะครับ จะต้อง แจ้งที่อยู่ ที่จัดส่งนะครับ ที่ชัดเจนเนอะว่าจะให้ไปส่งที่วัดไหน หรือว่าจะไปให้ส่งที่บ้านก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนที่อยู่จัดส่งนะครับ มาทางไลน์เนาะเพื่อว่า ทางศูนย์เนี่ยจะได้ตีราคากับบริษัทขนส่งได้นะครับ อันนี้นะครับผมก็คือตัวอย่างงานเนาะ ลองดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับ แล้วก็หลังจากที่พี่กอบชัยนะครับ ได้ทำการ ปิดรายชื่อปิดชื่อผู้ถวายตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พี่กอบชัยกับคุณลุงนะครับ ก็ได้ทำการ ห่อตู้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือตู้หลังเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม อันนี้เนี่ยจะเป็นเคสที่เอาไว้สำหรับส่งขึ้น ขนส่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการตอกลังกันกระแทกนะครับ เขาก็จะเป็นการ เอา ไม้เนี่ยทำโครงขึ้นมาแล้วก็ มีการครอบเข้าไปอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือขั้นตอนหลังจากที่ทำรายชื่อที่ทำบนแผ่นป้ายอลูมิเนียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจว่าอยากจะสั่งซื้อตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือว่าแบบต่างๆเนาะเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดนะครับ ที่เว็บไซต์ของทางศูนย์นะครับ รวมถึง ไลน์ แอดด้วยนะครับผม นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์ตกแต่งห้องพระแล้วก็โต๊ะหมู่บูชาพระด้วยนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์รวมหนังสือธรรมะเชิงวิชาการนะครับ เป็นชุดหนังสือธรรมะสำหรับถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับ ก็สามารถมาเลือกหาได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาเนาะก็สามารถมาสั่งซื้อทางเว็บไซต์ได้นะครับ แล้วก็แคปภาพจากตัวเว็บไซต์เลยก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเห็นทาง Facebook นะครับ ก็สามารถแคปภาพจาก Facebook นะครับ แล้วก็แอดไปที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ แอท ไตรลักษณ์บุ๊ก ดอท คอม นะครับ อันนี้ครับก็คือขั้นตอนการเตรียมที่จะ เอาไปทำการตอกลังกันกระแทกอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ช่วงเย็นนี้นะครับผมทางศูนย์ก็จะต้องบรรทุก ตู้พระไตรปิฎกกับหนังสือพระไตรปิฎกนะครับ ขึ้นบริษัทขนส่งอีกทีหนึ่ง อันนี้คือด้านหน้าของทางศูนย์นะครับ จริงๆทางศูนย์เนี่ยก็จะมีอยู่อยู่สามอาคารด้วยกัน อาคารโซนทางยาวด้านหน้านี่จะเป็นโซนที่บรรจุหนังสือธรรมะเชิงวิชาการนะครับ แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกด้วยนะครับ แล้วก็อาคารที่สองจะเป็นอาคารที่สำหรับบรรจุผลิตภัณฑ์ตกแต่งห้องพระโต๊ะหมู่บูชาพระนะครับ อันนี้แล้วก็อีกอาคารหนึ่งที่เพิ่งถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นอาคารที่เอาไว้สำหรับบรรจุตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกที่มีตู้พระไตรปิฎก ในราคาสนับสนุนฝีมือช่างแรงงานผู้ชำนาญการนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่มีความสนใจก็สามารถติดต่อกับทางศูนย์ได้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอการแนะนำตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกด้วยนะครับ สวัสดีครับ